สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องสุดท้ายของเรื่องความน่าจะเป็นกันแล้วก็คือการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ในบทนี้ก็คือการว่าด้วยเรื่องของการที่เรานำความรู้ที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ย มามาประยุกต์มาใช้กันนะคะในในการหานะคะซึ่ง ความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย sample space กับ event นะคะ เราจะต้องหา sample space ก่อน พอเราหา sample space ให้ได้แล้วเราก็มาหา event ซึ่ง sample space ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะในโจทย์หนึ่งโจทย์เนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันควรจะเกิดมีอะไรบ้าง แล้วเราก็คัดเลือกเหตุการณ์ที่โจทย์ถามดึงออกมา พอหลังจากที่เราคัด event ออกมาได้ปุ๊บ เราก็เอามาเข้าสูตรเป็น เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าค่าของความน่าจะเป็นแต่ละค่ามันมีความหมายนะคะ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรา เอ็น อี มาส่วนด้วย เอ็น เอส แล้วเนี่ย เอ่อ ค่าของมันเท่ากับศูนย์ แปลว่าเหตุการณ์นะคะที่โจทย์ถามเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ ถ้าหากว่า เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง แปลว่าแสดงแสดงว่าเหตุการณ์ที่โจทย์ถามเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเท่ากันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ อะนึกภาพออกไหม เช่น ครูฝ้ายจะออกไปนอกบ้านหรือไม่ไปก็ได้มีโอกาสเกิดขึ้นได้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าโจทย์ หารออกมาแล้วได้เป็นหนึ่งส่วนสี่แสดงว่ามีโอกาสที่เกิดขึ้นทำไมคะน้อยลงไปใช่ไหมเริ่มน้อยลงไปก็คือมีหนึ่งในสี่นะคะแล้วถ้าหากว่า ค่า e เป็นหนึ่งแสดงว่าเหตุการณ์ที่ที่โจทย์ถามนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนนะคะหรือเราอาจจะตีความหมายได้ว่าถ้าหากว่าการทดลอง ครั้งนี้เนี่ยเนี่ยดูนะหรืออาจจะตีความหมายโดยการเปรียบเทียบกับ sample space ได้เช่นถ้าหากว่า ค่าเหตุการณ์ความน่าจะเป็นเป็นเศษสามส่วนสี่เนี่ยในการทำงานชิ้นนี้หรือการทดลองครั้งนี้ทั้งหมดเกิดขึ้นยี่สิบครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น e ครั้งอาจจะเกิดได้ทั้งหมดสิบห้าครั้งอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นค่าของความน่าจะเป็นที่เป็นไปได้นักเรียนดูนะคะว่า e เนี่ยจะต้อง เอ่อ น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่ไม่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะมันก็จะเป็นทศนิยมอะคำตอบมันก็จะอยู่ในช่วงที่ตั้งแต่หนึ่งแล้วก็น้อยลงไปแต่ว่าไม่ถึงศูนย์นะคะเรามาดูตัวอย่างการหาความน่าจะเป็นกันดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งเป็นตัวอย่างเบสิกเลยนะคะที่ที่เราจะเจอกันบ่อยก็คือว่าโจทย์จะถามว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยต้องการมีบุตรเพียงสองคนนะคะจงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะที่ครอบครัวนั้นจะมีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะคราวนี้เนี่ยในโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ยเราเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วแน่นอนในช่วงของม สาม วิธีการที่ครูให้หา sample space นะคะ step ที่หนึ่ง ก็คือการหา sample space sample space ในการหา ในการหาโจทย์ลักษณะนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิธีการ สร้างแผนภูมิใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าลูกคนแรกเป็นผู้ชาย กับผู้หญิง ลูกคนแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมาอาจจะเป็นได้ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ ถ้าคนแรกเป็นผู้ชาย คนที่สองจะเป็นผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ ถ้าคนแรกเป็นผู้หญิง คนที่สองจะเป็นผู้ชายก็ได้ หรือหญิงก็ได้ ดังนั้นแล้วเหตุการณ์ที่ครอบครัวหนึ่งครอบครัว จะมีบุตร มีทั้งหมดสี่กรณี เห็นไหมคะ sample space คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะมีทั้งสี่กรณีก็คือ กรณีที่เป็นผู้ชายทั้งคู่เลย หรือจะเป็นคนโตเป็นชาย คนที่สองเป็นหญิง หรือจะเป็นคนที่ หนึ่งเป็นผู้หญิง คนที่สองเป็นผู้ชาย หรือจะเป็นผู้หญิงทั้งคู่ก็ได้ เป็นทั้งหมดสี่กรณี ซึ่ง N S มีค่าเท่ากับสี่แบบนี้ เห็นไหมคะ ใช้วิธีการสร้างแผนภาพต้นไม้ เมื่อเราได้ sample space ปุ๊บ เรามาพิจารณา event เป็น step ต่อมา event เป็น step ต่อมาว่า event มีอะไรบ้าง เราก็มาอ่านที่โจทย์ โจทย์บอกว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่บุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคนที่เป็นบุตรชาย จะมีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคน อันนี้คือเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า event นะคะ เอ่อส่วนใหญ่แล้ว การหาอีเวนต์จะมาหลังคำว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ นะคะ ในส่วนใหญ่ คราวนี้เนี่ย sample space มีอะไรบ้าง sample space เขาบอกว่า มีผู้ชายอย่างน้อยหนึ่งคน เพราะฉะนั้นมีผู้ชายสองคนก็ได้ มีผู้ชายหนึ่งคนที่เป็นคนโตก็ได้ หรือเป็นผู้ชาย คนเล็กหนึ่งคนก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว sample space เอ่อ event ก็จะมีชายชายใช่ไหมคะ ชายหญิง หรือหญิงชาย อ่ะนักเรียน อันนี้คือการทบทวนนะคะ เพราะฉะนั้น N S เอ้ย N E มีค่าเท่ากับสาม step ต่อมาเราก็ทำไมคะ เข้าสู่เข้าสู่สุดท้าย step ที่สามก็คือหา P E นั่นเอง หา P E P E ก็คือ N E ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย N S ในข้อนี้ N E มีค่าเท่ากับสาม N S มีค่าเท่ากับสี่ ก็คือสามส่วนสี่ ต่อเป็นทศนิยมได้กับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จะไม่ถึงหนึ่งนะคะ โอเค ก็คือ มีโอกาสเกิดขึ้นสามในสี่นะคะ คราวนี้ดูต่อนะคะ ตัวอย่างที่สอง กล่องใบหนึ่งมีขนาดบัตร มีบัตรขนาดเท่ากันยี่สิบใบ แล้วก็ในกล่องใบนั้นในในแต่ละใบเนี่ยก็มีตัวเลขบรรจุอยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่จะจับบัตรอย่างสุ่มหนึ่งใบ อันนี้สีม่วงนี่คือโจทย์ที่ครูเขียนเพิ่มขึ้นมานะคะ จะ จับ บัตร นะคะอย่างสุ่มหนึ่งใบเราดูที่ ที่ตัวนี้นะคะจะจากบัตร อย่างสุ่มหนึ่งใบแล้วได้ อันนี้ข้อนี้นะคะมันจะมีอีเวนต์มาให้สองอีเวนต์ อีเวนต์ที่หนึ่งคือบัตรเลขไม่เกินห้าและอีเวนต์ที่สองคือเลขหมายที่สามหมายเอ่อหมายเลขที่สามหารลงตัวคราวนี้เนี่ยในโจทย์ในลักษณะตัวอย่างที่สองเนี่ยเราใช้ sample space รวมกันนะคะ sample space รวมกันเราก็มาพิจารณาว่า sample space คืออะไร sample space ในที่นี้ก็คือบัตรที่มี ตัวเลขอยู่บนบัตรตั้งแต่หนึ่งใช่ไหมคะสอง สามไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้น เอ็น เอส เอ็น เอส ในข้อนี้ก็คือเท่ากับยี่สิบนั่นเองใช่ไหมเป็นจำนวนก็คือยี่สิบ อ่ะเราได้ sample space มาปุ๊บเรามาดูค่ะอีเวนท์ที่หนึ่งอีเวนท์ที่หนึ่งนางบอกว่ามีเลขไม่เกินห้าอีเวนท์ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วมีเลขไม่เกินห้าแปลว่ามีต้องมีน้อยกว่าห้าแต่ว่าไม่มากกว่าห้าเอาห้าด้วยถูกต้องไหมคะมันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าก็คือไม่เกินห้าแต่รับห้าไว้ด้วย N E หนึ่ง มีค่าเท่ากับห้าก็คือนับเป็นห้าจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นห้าจำนวนนะคะ พี อี ในข้อนี้นะคะก็คือ เอ่อ เอ็น อี ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย เอ็น เอส ซึ่งมีค่าเท่ากับห้าส่วนยี่สิบ ห้าส่วนยี่สิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นะจ๊ะ คราวนี้เสร็จปุ๊บเรามาดูต่อที่อีเวนท์ที่สองอีเวนท์ที่สองเขาบอกว่าอีเวนต์นี้ฉันจะให้เอาหมายเลขที่หยิบบัตรที่หมายเลขที่ ถ้าฉันหยิบขึ้นมาเนี่ยสามต้องหารลงตัวนะสามหารลงตัวนะหนึ่งถึงยี่สิบมีอะไรบ้างจัดไปเลยค่ะสาม หกใช่ไหมคะเก้า อะไรอีกสิบสองนะคะสิบห้าแล้วก็สิบแปดนะจ๊ะ อ่าหลังจากนั้นปุ๊บนะคะพอได้นี้มาเราก็จะเป็น n ส่วนด้วย เอ็น อี สองนะคะ เอ็น อี สองก็คือมีกี่ตัวคะลูกมีหกตัวใช่ไหมคะมีหกตัวเราก็เข้าสูตร พี อี ได้เลย พี อี สองเท่ากับ N E หนึ่ง เอ็น อี สองนะคะส่วนด้วย เอ็น เอส สองนะคะก็จะได้เป็นเท่ากับหกส่วนยี่สิบซึ่งหกส่วนยี่สิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นเองนะคะ อันนี้ขอคิดแบบรวบรัดเลยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะตัวอย่างในข้อที่สามเขาบอกว่าในลิ้นชักนะคะมีถุงเท้าอยู่สี่คู่นะคะเป็นสีดำสองคู่แล้วก็สีขาวสองคู่ถ้าทำการหยิบทดลองโดยการหยิบสุ่มถุงเท้าขึ้นมาสองคู่นะคะให้หาความน่าจะเป็นที่จะทำให้ได้ถุงเท้าสองคู่เป็นสีเดียวกัน ในโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ยเขาให้หยิบมันขึ้นมา หยิบมันขึ้นมาโดยไม่ได้คำนึงถึงลำดับก่อนหลังนะคะหยิบขึ้นมา อารมณ์แบบจัดหมู่หยิบขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะถ้าหากว่าวาดแผนผังให้ดูเนี่ย มันจะเป็นแดงหนึ่งใช่ไหมแดงสองแล้วก็ขาวคู่ที่หนึ่งขาวคู่ที่สองในกรณีแรกก็คือดำแดงหนึ่งเนี่ยดำหนึ่งเนี่ยขอโทษดำคู่ที่หนึ่งก็จะจับได้กับดำคู่ที่สองหรือดำคู่ที่หนึ่งก็จะไปหาขาวคู่ที่หนึ่งหรือดำคู่ที่หนึ่งอาจจะไปหาขาวคู่ที่สองก็ได้หรือแม้กระทั่ง ถ้าหรือไม่แม้กระทั่ง ดำคู่ที่สองไปหาขาวคู่ที่หนึ่งหรือ ดำคู่ที่สองไปหาขาวคู่ที่สองแบบนี้ก็ได้แต่เราจะไม่นับเอาดำสองมาไขว้แต่เราจะไม่นับเอาดำสองมาไขว้กับดำหนึ่งอย่างนี้ไม่เอานะคะเพราะว่าถือว่าหยิบขึ้นมาแล้วมันเป็นสีที่เหมือนกันก็คือก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะคะนับเป็นกรณีแล้วก็ถัดกรณีสุดท้ายก็คืออ่า ขาวคู่ที่หนึ่งกับขาวคู่ที่สองอันนี้เป็นกรณีสุดท้ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย sample space ของนาง นะในข้อนี้ sample space ของนาง step ที่หนึ่งการหา sample space ของนางก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะก็คือเท่ากับหกใช่ไหมคะก็คือขาว ดำหนึ่งดำสอง ดำหนึ่งขาวหนึ่งใช่ไหม ดำหนึ่งขาวสอง ดำสองขาวหนึ่ง ดำสองขาวสองและก็ขาวสองดำ ขอโทษขาวหนึ่งขาวสอง ขาวหนึ่งขาวสอง เห็นไหมคะ sample space ดูตามเส้นที่โยงไปนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บ เอ็น เอส มีค่าเท่ากับหก นะ นับซิครบเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนักเรียนจะสังเกตเห็นเส้นที่ครูโยงมาได้ทั้งหมดหกเส้นพอดีเลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกโยงให้ได้หกเส้นพอดีเลยนะคะคราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะ step ต่อมาเรามาพิจารณาที่ event step ต่อมา event event คืออะไร event เรามาพิจารณาว่าถุงเท้าที่จะหยิบได้สีเดียวกันซึ่งสีเดียวกันมันก็จะมีแค่สองกรณีถูกต้องไหมคะก็คือหยิบดำทั้งคู่กับ กับ ขาวทั้งคู่นะคะก็จะเป็นดำหนึ่งดำสองกับขาวหนึ่งแล้วก็ขาวสอง นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว step ต่อมา ก็คืออะไรคะ พี อี ใช่ไหมคะหา พี อี มันก็จะได้เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะจ๊ะมันก็จะได้เป็น หกส่วนด้วยสองอันนี้มีค่าเท่ากับสองนะลูก ผิดนะคะเขียนสลับนะคะสองส่วนหกนะคะเท่ากับหนึ่งส่วนสามซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ซ้ำนั่นเองนะคะเป็นทศนิยมซ้ำนะคะ ข้อสี่ นางบอกว่าต้องการนำตัวอักษรในคำว่าสเปกตรัมมาเรียงเห็นไหมคะมาเรียง เป็น คำประกอบใหม่โดยใช้ตัวอักษรสี่ตัว โดยไม่คำนึงถึงความหมาย และ แต่ละคำมีตัวอักษรไม่ซ้ำกัน จงหาความน่าจะเป็นที่จะจัดให้ ตัวอักษรตัวสุดท้ายเป็นสระเสมอ ทำไมครูฝ้ายถึงถึงไฮไลท์ด้วยปากกาสีม่วงรู้ไหม คำนี้มันมีความหมายของการเรียงสับเปลี่ยนอยู่ในคำ อยากให้เห็นอยากให้พิจารณานะคะมีความหมายของการเรียงสับเปลี่ยนอยู่ในคำเพราะว่าหยิบคำขึ้นมาจากในกลุ่มคำแปดคำหยิบขึ้นมาแค่สี่ นะมีมีแปดเลือกสี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย sample space ของมันเนี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับ p ใช่ไหมมีแปดเลือกสี่ มันก็จะได้เป็น n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact เริ่มใช้สูตรเราเริ่มมาใช้ความรู้ที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะ n fact ก็คือแปด fact ส่วนด้วย n ลบ r ก็คือแปดลบสี่ fact เท่ากับแปด fact ส่วนด้วยสี่ fact จะได้เท่ากับแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้านะคะ เดี๋ยว คูณสี่ fact คือคือจะนี่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเขียนสี่ fact ดีไหมกลัวว่าเธอจะเคยตัวกันซึ่งมันจะได้เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่คะซึ่งจะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ วิธีอันนี้คือ sample space คราวนี้เนี่ยพอเราได้ sample space ปุ๊บสิ่งที่อยากจะให้พิจารณาต่อก็คือสีเขียว สีเขียวที่ครูไฮไลท์มันคืออะไรมันคือ event ค่ะเพราะว่า อย่างที่ครูเคยย้ำว่าส่วนใหญ่แล้วเอ่อถ้าหากว่าการหาความน่าจะเป็นในลักษณะนี้เนี่ย event มันจะมักจะอยู่ท้ายคำว่าจงหาความน่าจะเป็น นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว event มันก็คืออะไรเรามาพิจารณาเราจะมาใช้วิธีการเหมือนกับที่เราใช้ในการใช้สูตรเรียงสับเปลี่ยนได้ไหมคงจะไม่เหมาะดังนั้นแล้วครูก็อยากจะมานำเสนอวิธีการอีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการที่เรามาดูเป็นเคส by เคสไปนางบอกว่า ตัวอักษรตัวสุดท้ายต้องเป็นสระเสมอใช่ไหมคราวนี้เราก็มาพิจารณาว่า สระมีกี่ตัวในนี้ สระมี สองตัวป่ะ มีตัว e กับตัว u เนาะที่เหลือไม่ใช่สระ ไม่ใช่ สระมีตัวอะไรบ้างมีตัว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครูครูวงใหม่ก่อน นะคะ เอาใหม่คำว่าสเปกตรัมเขียนสเปกตรัมขึ้นมาเลย S P E C T R U M สระมีตัว E กับตัว U ใช่ไหมคะ มีสองตัวที่เหลือไม่ใช่สระ ดังนั้นแล้วเรามาพิจารณากันดีกว่า ว่าในสี่ตัวเลือกที่เขาจะหยิบขึ้นมาเรียงนั้น นางบอกว่าต้องมีสระเสมอ ดังนั้นแล้วตัวสุดท้ายคุณต้องใส่สระลงไปตัวใดตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมีสระกี่ตัวคะ มีสองตัว เพราะฉะนั้นมีสองวิธีที่เป็นสระ จำได้ไหม มันเป็นเรื่องแรก เรื่องแรกที่เราเคยเจอกันในบทแรกแรกๆ เราเอามาใช้งานได้ เราเอามาเขาเรียกว่าเอามา adapt apply mix and match เข้าหากันนะคะ คราวนี้เสร็จปุ๊บพอสมมุติว่าครูใส่ตัว U ไปหนึ่งตัว มันก็จะเหลือ ตัวอักษรที่อยู่ในเนี้ยปะปนกันไปหมดเลยใช่ไหมคะ มันจะมีสิทธิ์ ที่จะเอามาใส่ตัวหน้า ครูบอกว่าพอหลังจากที่เราดูใน cross fig แล้วให้เราเรียงจากข้างหน้าไปหาข้างหลังได้เลยใช่ไหม เรามาดูว่า cross fig มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดตัว เพราะฉะนั้นแล้ว เจ็ดตัวฉันมีสิทธิ์เอาตัวไหนก็ได้ สมมุติว่าครู ดึงตัว S ออกไปหนึ่งตัว มันก็จะเหลือกี่ตัวคะ มันก็จะเหลือหกตัวถูกไหม เราก็ดึงไปตัดไปตัวหนึ่ง มันก็จะเหลือห้าตัว คุณนำมันมาคูณกันเลย ซึ่งคูณกันปุ๊บได้เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ วิธี เห็นไหมคะ วิธีการหาอีเวนต์อย่างหนึ่ง หา sample space อย่างหนึ่ง เสร็จปุ๊บ เราเอามาเข้าสู่ พี อี ได้ทันทีเลย เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตัดทอนกันไปมาก็จะเหลือ หนึ่งส่วนสี่ วิธีนะคะ โอเคนะ หรือว่าใครจะตัดต่อไปให้เป็นเศษส่วนก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าหากว่าโจทย์ในช้อยให้มาเป็นเศษ เอ่อ เป็นทศนิยมก็ ก็ตัดต่อให้เป็นทศนิยมไปเลยนะคะ มันตัดได้อยู่แล้วนะคะ คราวนี้มาดูต่อนะคะในข้อ ห้า เขาบอกว่า ในการจัดเด็กผู้ชายนะคะ ห้าคนนะคะ เด็กผู้หญิง ห้าคนยืนเรียงแถวหน้ากระดาน จงหาความน่าจะเป็นที่เด็กชายกจะยืนหัวแถวเสมอ คำว่าเด็กชายกยืนหัวแถวเสมอ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าที่ข้างหน้าเนี่ย เป็นของเด็กชายก ฟิกไว้ เขาบอกว่าจัดเด็กผู้หญิงกับผู้ชายให้เรียงแถวใช่ไหมคะ แล้วเด็กหญิงต้องยืนกับสลับกับเด็กชาย แต่เขาฟิกไว้แล้วว่าเด็กชายกต้องยืนหัวแถว แปลว่าข้างหน้าก็ต้องเป็นผู้ชายเนอะ ข้างหลังก็เป็นผู้หญิง อ่ะ ครูสลับชาย หญิง ชาย หญิง อย่างนี้เลย ขอ ไม่พูดไปด้วยขอขอใช้จังหวะนี้ dead air นิดนึง เพราะว่ากลัวว่าจะผิดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าครูขอครอบ นักเรียนชายด้วยสีส้ม เอาไว้แบบนี้ นะคะ แล้วข้างหลังเป็นผู้หญิง คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันง่ายๆ เราหา อะไรก่อน เราหา sample space ก่อนเนาะ sample space หา sample space sample space เนี่ยเรามาดูค่ะ เอ็น เอส ขอใช้เป็น เอ็น เอส เลยนะคะ step ที่หนึ่งเนี่ยเขาคนมันมีกี่คน คนมันมีสิบคน การที่เอาสิบคนมาเรียงกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือสิบ fact นั่นเอง อันเนี้ย step ที่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลย คิดแค่ว่าเอาสิบคนมาเรียงมาเรียงอยู่ในแถวเดียวกันอะใช้สิบ fact ไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาพิจารณาใน step ต่อมาก็คือ event step ที่สอง event เขาบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงต้องยืนสลับที่กัน ซึ่งที่แรกเป็นของเด็กชายกอไก่ ดังนั้นแล้วเนี่ยกอไก่เนี่ย ที่ข้างหน้าของเขาเนี่ยมันก็คือหนึ่งที่ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้างในตรงนี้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 เหลือสี่ที่สามารถสลับกันได้ ดังนั้นแล้วมันก็คือสี่ fact ความจริงแล้วมันก็คือหนึ่ง fact คูณด้วยสี่ fact นึกภาพออกไหมคะ แต่ว่าหนึ่ง หนึ่ง fact เท่าหนึ่ง fact เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่เราก็จะไม่เขียนครูก็จะขอเขียนเป็นสี่ fact ไปเลยนะคะ เท่ากับสี่ fact เสร็จปุ๊บดูผู้หญิง ผู้หญิงมีกี่คน ผู้หญิงมีห้าคนถูกต้องไหมคะห้าคนเอามายืนสลับกันก็คือห้า fact วิธีนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บนะคะ เราก็เอามันมาจัดการเข้าสูตรได้เลยก็คือ step ต่อมานะคะ มันก็จะได้เท่ากับขอโทษทีค่ะมีเด็กมากวนนะคะ เท่ากับ step ต่อมาก็คือ N E นะคะ ส่วนด้วย N S ซึ่งมันก็คือ N E ก็คือสี่ fact ส่วนห้า fact นะ ส่วนด้วยสิบ fact แบบนี้นะคะ มันก็จะได้เท่ากับครูขอ ทด มันจะได้เท่ากับ สี่คูณสามคูณสองคูณห้า fact ส่วนด้วยสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า fact นะคะ ตัดทอนกันไปตัดทอนกันมาตัดเลย ตัดไปให้หมดเลยนะคะ ตัดสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ตัดนะคะ เอ่อ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก นะคะ ตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วิธีแบบนี้นะคะ ลองเช็คดูในเครื่องคิดเลขเด้อ นะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็จะขอสิ้นสุดการ present นะคะ การยกตัวอย่างนะคะ การหาความน่าจะเป็นนะคะ เพียงเท่านี้ แล้วขอให้นักเรียนลองไปฝึกนะคะ หาเหตุการณ์ความน่าจะเป็นนะคะ อีก ด้วยตัวเองนะคะ หก ข้อนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันว่ามันตอบว่าอย่างไรนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยี่สิบ นาทีพอดีเลยนะคะ